วันนี้เรามี ห้า วิธีเล็กๆ ที่จะทำให้ชีวิตคุณม่วนใจ๋มากขึ้น ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องเปลี่ยนชีวิต แค่ปรับมุมมองนิดเดียว ข้อ หนึ่ง ขอบคุณในใจตัวเองทุกเช้า ลองเริ่มวันด้วยการขอบคุณ ไม่ต้องเขียน ไม่ต้องโพสต์ แค่คิดในใจ ขอบคุณที่ยังหายใจได้ ขอบคุณกาแฟถ้วยนี้ ขอบคุณหมาข้างบ้านที่เห่าเราทุกเช้า มันเฝ้าบ้านให้เราอยู่ ใครว่าไทยไม่ขอบคุณ ลองฟังแม่ค้าไทยตะโกน ขอบคุณจ้า แล้วคุณจะยิ้มเองแบบไม่รู้ตัว ข้อ สอง เลิกเปรียบเทียบแล้วแอบยิ้มกับของตัวเอง โซเชียลมันทำให้เรารู้สึกขาด แต่ลองปิดมือถือสัก ห้า นาที แล้วดูของรอบตัว จานข้าวของเราไม่หรู แต่รสชาติดีกว่าร้านดัง ต้นไม้หน้าบ้านเราอาจจะไม่งาม แต่เรารดน้ำมันเองทุกวัน แค่นี้ก็สุขได้แบบบ้านๆแล้วครับ ข้อ สาม คุยกับคนแปลกหน้าอย่างตั้งใจ ลุงข้างบ้าน แม่ค้าร้านข้าว หรือคนขับวิน บางทีคนที่ทำให้เรายิ้มได้ไม่ใช่เพื่อนใน Facebook วันไหนเครียดเครียดๆลองแค่ทักว่า วันนี้แดดแรงเนอะคำตอบจากเขาอาจทำให้คุณรู้สึกเป็นมนุษย์มากขึ้น ข้อ สี่ ใช้ร่างกายให้ได้ขยับแบบไทย ๆ ไม่ต้องออกกำลังกายแบบดุเดือด แค่กวาดบ้าน ล้างถ้วย ซักผ้า เดินตลาด คือการบำบัดแบบไทย ๆ ที่ถูกมองข้าม ลองเปิดเพลงยุค เก้าสิบ แล้วกวาดบ้านดูสิ คุณจะม่วนโดยไม่รู้ตัวเลยล่ะ ข้อ ห้า เก็บหนึ่งสิ่งที่ดีไว้ก่อนนอน ก่อนนอนอย่าคิดแต่เรื่องงานค้าง เงินหมด หรือคน toxic ลองคิดแค่ว่าวันนี้มีอะไรดีแค่หนึ่งอย่าง เช่น ได้กินข้าวกับแม่ มีคนกดไลค์คลิปเรา ฝนตกพอดีก่อนถึงบ้าน แค่นี้ความม่วนใจ๋ก็เริ่มทำงานแล้ว ถ้าเรารอให้ชีวิตพร้อมแล้วค่อยมีความสุข เราอาจไม่ได้สุขเลย แต่ถ้าเราหาความม่วนเล็กๆ วันละนิด มันจะรวมกันกลายเป็นชีวิตที่ม่วนใจ๋อย่างแท้จริง ขอบคุณที่ฟัง Muanjai Thailand เจอกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมหาความสุขเล็กๆ ของคุณให้เจอนะครับ